สวัสดีจ้า คลิปนี้แบตตี้ก็จะพาทุกคนมาที่คาเฟ่สวนคุณปู่ ซึ่งอยู่จากตัวเมืองประมาณ 15 กิโลเมตร จะบอกไว้เลยว่าที่นี่เป็นคาเฟ่ที่น่า มามากที่สุดเลย เพราะว่า เราจะได้เห็นบรรยากาศต่างๆ เกี่ยวกับท้องทุ่งท้องนา เดี๋ยวแบตตี้จะพาทุกคนเข้าไปดูในร้านกาแฟกันเลยว่ามันจะมีลักษณะแบบไหนหรือว่าเขาตกแต่งกันยังไง ไปกันเลย เมื่อเราเปิดประตูเข้ามา มันก็จะมีบรรยากาศแบบชิคๆคูลๆประมาณนี้ ซึ่งเมนูในการที่เราจะสั่งนั้นก็ไม่แพงก็อยู่ที่ประมาณ 50 ถึงประมาณ 70 บาท เรามาดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง มันจะชิลขนาดไหน เมื่อเรารับกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถออกไปถ่ายรูปต่างๆได้ เพราะว่าที่นี่นั้นมีมุมต่างๆ หรือว่ามีการก่อสร้างเพื่อที่จะให้เรานั้นได้นั่งชิลๆหรือว่านั่งถ่ายรูปกันแบบสวยๆอีกมากมาย เดี๋ยวแบตตี้จะพาทุกคนไปดูกันเลยว่ามันมีที่ไหนบ้างที่แบบเหมาะกับการถ่ายรูปแบบ ชิคๆอย่างเรา สวนคุณปู่นี้เขาก็จะตกแต่งแบบประมาณแบบ ให้คนที่อยู่ในเมืองนี้ได้แบบหนีออกมาอยู่กับธรรมชาติบ้าง อยู่กับท้องทุ่งท้องนา แบบสัมผัสบรรยากาศเก่าๆ แบบตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่อะไรประมาณนี้ ซึ่งเมื่อเรามองไปก็จะแบบสุดหูสุดลูกตามาก ก็จะเห็นพวก ต้นข้าวอะไรประมาณนี้ ซึ่งจะบอกเลยว่าเวลาช่วงตอนเก็บเกี่ยวนี้แบบ ขอแนะนำเลยนะว่าควรมามากที่สุดเลย เพราะว่าที่นี่มันจะสวยมากเวลาตอนเก็บเกี่ยวข้าวอะไรประมาณนี้ มันจะเป็นสีเหลืองอร่ามกันเลยทีเดียว สำหรับไฮไลท์ของสวนคุณปู่นี้อยู่ที่บ้านต้นไม้ ซึ่งบ้านต้นไม้นี้เราก็สามารถขึ้นไปดูหรือว่าขึ้นไปนั่งแบบชิลๆจิบกาแฟหรือว่าจิบชาก็ได้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปชมดูว่าบรรยากาศภายด้านบนมันจะเป็นยังไง มันจะดีขนาดไหน พอเราขึ้นมาบนต้นไม้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราก็จะเห็นก็คือจะเป็นพวกโต๊ะเกี่ยวกับการจิบกาแฟเล่นอะไรประมาณนี้ จะบอกเลยว่าวิวสวยมาก คือแบบอยากแนะนำให้ทุกคนที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าคนที่แบบอยู่จังหวัดใกล้เคียงนี้สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ ที่นี่ก็เปรียบเสมือนอีกท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะ เหมือนเป็นไฮไลท์ของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย บรรยากาศก็ดีไม่ร้อน แต่ถ้าจะมาช่วงอากาศดีๆก็จะเป็นช่วงประมาณ4โมง4โมงเย็นประมาณนี้ คือบรรยากาศมันจะดีมากเลย เพราะว่ามันไม่ร้อนด้วยแล้วก็แต่ว่าข้อเสียของการมา4โมงเย็นเนี่ยก็คือคนมันเริ่มมาเยอะไง เวลาเราถ่ายรูปมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะติดคนมากมายอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวแบทจะพาทุกคนไปดูอีกมุมหนึ่งของสวนคุณปู่สวนคุณปู่นอกจากจะขายพวกกาแฟแล้ว เขายังเปิดพวกร้านอาหารต่างๆ เช่นอาหารตามสั่ง พวกลูกชิ้น หรือว่าพวกยำต่างๆ ซึ่งสามารถทำให้แบบคนในพื้นที่นั้นเขามีรายได้ได้ เพราะว่าเขาจะให้คนพื้นที่นั้นมาเช่าในพื้นที่ของเขา แล้วก็ทำให้เรานั้นได้แบบมาที่นี่แบบครบวงจรเลยว่า มันมีทั้งของหวานของคาว และก็ให้เราแบบดื่มด่ำกับธรรมชาติให้มากที่สุด และเขาก็ยังมีบ่อปลาเลี้ยงด้วยนะ และก็คนไหนที่อยากจะทำบุญก็สามารถไปซื้อหัวอาหารปลามาได้ ซึ่งหัวอาหารปลานี่ก็อยู่ที่ถุงละ10บาท มุมต่างๆก็จะเป็นพวกมุมวินเทจให้เราแบบนั่งเล่น หรือว่าให้เรานั้นได้ถ่ายรูปดูสิ สวยขนาดไหน มันคือแบบเหมือนย้อนยุคนะ ห้องน้ำเขาก็จะมีนะ ห้องน้ำก็จะมีห้องอาบน้ำ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย ซึ่งจะแบ่งเป็นห้องอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ และก็ยังมีพวกฟาร์มวัวอีกด้วย มีแบบที่เก็บของแบบสมัยโบราณ คนไหนที่ดูมาถึงขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย